สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูมะละกอเตี้ย มะละกอเตี้ยค่ะ อันนี้ปลูกปลูกดินใหม่ดินถมใหม่ดินผสมหินนะคะ ให้ดูชัดๆเลย เนี่ยให้ดู นี่ เตี้ยมาก หนึ่ง สอง สาม สามคืบ จริงๆไม่ถึงหรอก เพราะว่าลูกมันยาวลงมา เตี้ยมากค่ะ ด้านบนมันก็จะมีลูกที่แบบว่าเสียๆก็มีนะคะ คือมันก็จะเป็นไปเองตามธรรมชาติ เพราะว่ามันดกมาก สวยมากค่ะดู พันธุ์อร่อย หวานกรอบ มันไม่ใช่มะละกอพันธุ์เตี้ยนะทุกคน มันเกิดจากการตอน แล้วเวลามาปลูกนะคะ ก็ปลูกเอ็นเอ็น เนี่ยมันก็จะสวยเหมือนมะพร้าวเลยค่ะ มะพร้าวเราก็ปลูกเอง พริก พริกมะเขือเทศปลูกเองได้หมด นี่ งามอีหลีจ้า งามคักงามแน่นี่ ใบนี่ ถึงนี่เลย ใบเลี่ยเตี้ยดินเลยค่ะ รากดินเลยสวยมาก ดู สำหรับเล็กก็จะไปตอนเหมือนกันนะคะ ต้นมันสูงละ ตอน ตอนเนี่ยมันจะได้ต้น ต้นแม่หนึ่งต้น แล้วก็ต้นที่เป็นยอดตอนใหม่อีกหนึ่งต้นได้สองต้น แล้วก็ได้พันเตี้ยด้วย เนี่ยค่ะ ดีมาก ถ่ายมาให้ดูค่ะ เตี้ยจริง สวยจริง ดกมากด้วย ดินใหม่ ดินใหม่ ใส่ปุ๋ยอะไรให้ดูค่ะ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย เห็นเลย เนี่ยค่ะ มันจะชอบมาก นะ ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ แล้วก็ปลูกห่างๆกันนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยคือต้องโล่งๆนะ สำหรับมะละกอ อย่ามีหญ้ามีอะไรเยอะนะคะ คือมันจะเป็นรา แล้วก็อย่ารดน้ำ อย่ารดน้ำบ่อย ต้นสวยๆ ของเล็กอะ ดกๆ รดน้ำบ่อย ตอนนี้คือรากเน่า รากเน่าแล้วลูกก็ร่วงลง ตายแล้วนะคะ มะละกอ ชอบที่โนนๆสูงๆ ที่นามีปลูกต้นหนึ่ง จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วยังไม่ตาย สวยมาก เดี๋ยวเล็กจะเอาบันไดขึ้นไปตอนกิ่งนะคะ คือพันธุ์ดีด้วยพันธุ์ลูกยาวๆอ่ะ แล้วเวลาสุกก็อร่อย เนื้อแน่น เนื้อแน่นเนื้อหนาหวานฉ่ำ แล้วตำก็อร่อยกรอบหวานฉ่ำ ต้นนั้นนะคะ จะพยายาม พยายามไปตอน มันสูง และไม่ตาย แล้วมันอยู่แบบที่เนินๆนะ ที่ ที่เนินๆนะคะ ไม่ได้อยู่ในที่ลุ่มนะ ไม่ ไม่ชอบน้ำ มะละกอไม่ชอบน้ำนะคะ เนี่ยถ่ายให้ดูสวยมาก แค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีจ้า